ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันพฤหัสที่เจ็ดเดือนหกครับปีหกสี่ครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้ครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมนี่ครับช่องทางติดต่อแอดไลน์เข้าสอบถามตรงนี้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับเขาขออภัยครับมาณที่นี้ครับผมครับมาดูครับของวันที่เจ็ดครับมีเลขอะไรบ้างครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจแอดนะครับแอดก็ขอบคุณนะครับผม มาณที่นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับ สองตัว สามตัว อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านนะครับกดเป็นกำลังใจให้แอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับผม มีอะไรก็เม้นมาใต้คลิปนะครับผมสนใจแบบไหนก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันเลยครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับ ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวคาดว่าจะมานะครับของวันที่สิบเจ็ดนะครับลองจับคู่ดูเอาครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมาย หากท่านไม่ชอบคลิปแอดจะให้นะครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับ ลองได้ครับสามน้อยครับลองจับคู่ดูเอาครับหากท่านชอบน้อยไหนครับของพระนาที่เจ็ดเดือนหกครับปีหกสี่ช่องทางติดต่อครับแอดไลน์ครับตามตรงนี้ครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผม อาจตกห้องอะไรขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ